ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วง ทาง ขึ้นทางด่วนครับขึ้นทางด่วน ดาวคะนองนะครับ พาเพื่อนๆมาชม การสร้างสะพานทางด่วนครับ ก็จะใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เท เสาเทอะไรแล้วนะครับ รถ ค่อนข้างจะ เยอะครับเช้านี้ เปิด งานวันจันทร์ครับวันนี้ก็จะไป ส่งของที่บ่อทองครับ พอดีให้ลูกน้องไปก็ไปไม่ถูกครับ เลยก็ต้องไปเองทำงานนี้ กำลังจะขึ้นทางด่วนไปลงที่ การท่าเรือนะครับ เพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ยามสายๆครับตอนนี้ก็ สายเลยนะครับ แต่ก็ให้ลูกน้องขึ้น ไว้ให้แล้วนะครับขึ้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวไปก็ ออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางด่วนตรงนี้ก็ถ้าเสร็จแล้วก็ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ รถก็จะไม่ค่อยติดนะครับ นะครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ